สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ฮานอยพิเศษนี้ก็จะมีทุกวันนะครับออกทุกวันนะครับเวลา ห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งครับออกทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปคลิปคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับ อืมเรื่องร่ำร่ำรวยๆมีปัจจัย ห้าปัจจัยหกปัจจัยเจ็ดปัจจัยแปด ปัจจัยห้ามีอะไร อาหารเครื่องเครื่องดื่มเหรอ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มดื่มไม่ได้ จะเข้าพรรษาแล้วอีกสองวัน วันนี้ดื่มส่งส่งท้าย ดื่มส่งท้ายแล้วก็จะ เข้าพรรษา ปกติ ดื่มเบียร์ส่งท้ายใช่ไหม พอเข้าพรรษาก็เลิกเบียร์ ไปดื่มเหล้า มันไม่ดีอย่าไปนะ พยายามอดกั้นอดออมไว้นะครับ มีแล้วค่อยกินกินนิดๆหน่อยๆก็ได้กินพอให้มันไปเป็น อะไรในเลือดในอะไรเราเฉยๆแต่อย่าอย่าให้มันกินเรานะ อืมเพราะว่าเคยมันเคยกินเราแล้ว ทำให้รู้สึกตัวช้าๆเลย ประมาณนี้ ครับตามนั้นนะครับเดี๋ยวตบยุงก่อนแป๊บนึงยุงมันเข้ามาจึ๊ก ตายไหม สงสัยตายอยู่เออตายอยู่ได้ยินเสียงธรณีกันแสง อ่ะมาชมกันเลยครับไร้สาระไป อ่ะจดเอาไปเลยนะ ฮานอยพิเศษนะครับจดเลยนะครับ จดเลยจดเลย แคปเจอหน้าจอไว้ก็ได้จึ๊ก ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอธิบายก็ได้เห็นเห็นอยู่เนาะ อืมอืม อืม รูดก็รูดที่สามนะครับกับห้านะ ส่วนสี่จะลองนะครับใครเป็นก็ชอบก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับฮานอยพิเศษนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้อ่าครับครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับ ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับช่วง บ่ายนะครับครับสวัสดีครับ